เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารังสิมันต์โรมเขามีที่มาที่ไปในการที่จะตั้งกระทู้ถามผู้กองธรรมนัสในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ที่ไปพบปะอะไรพูดคุยกับเบนสมิธเนี่ยจริงไหมมีภาพมีอะไรต่างๆมันมีหลักฐานนะไม่ใช่ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาถามเนี่ย สามารถทำได้ ถ้าถามผมส่วนตัวไม่มีความผิดเลยยิ่งการพูดในสภาผู้แทนราษฎรมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง มีเอกสิทธิ์ครับอ้าวเราเปิดรัฐธรรมนูญนะอืมนะครับเดี๋ยวดูนะเอาเราต้องเข้า Google เลย เอกสิทธิ์คุ้มครองสสในสภามาตรา ครับ เข้าไปดูครับ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รัฐธรรมนูญสสจะกล่าวข้อเท็จจริงแสดงความคิดเห็น นะครับนะถือเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดจะนำไปฟ้องร้องไม่ได้ครับ นะยกเว้นไม่คุ้มครองหากมีการถ่ายทอดสด นะครับและคำพูดนั้นปรากฏนอกรัฐสภาจนเข้าข่ายความผิดอาญาหรือละเมิดสิทธิทางแพ่งของบุคคลอื่นที่ไม่ใช่รัฐมนตรีหรือสสนะครับอันนี้อยู่ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าไปใน เอ ไอ หาความรู้ เราจะได้รู้ว่ารังสิมันต์โรมเนี่ย เป็นสสที่ เขาเรียกอะไร นะ ไม่เสียดายภาษีแล้วกัน เลือกมาแล้วไม่ได้ไม่ไม่เสียดายภาษีเงินเดือนเดือนละประมาณแสนกว่าบาทลูกน้องอีกแปดคนผู้ช่วย ไม่เสียดายภาษีทำหน้าที่ เป็นตัวแทนประชาชนถามผู้กองธรรมนัสว่าการพบปะกับเบนสมิธ การไปถ่ายรูปและมีอดีตนายกทักษิณเนี่ยไปนั่งอยู่ด้วยเนี่ยไปทำอะไรกันไปกินกาแฟไปทำบุญหรืออะไรความสัมพันธ์สนิทแค่ไหนเพราะว่านายคนนี้มีรายงานข่าวว่า นะครับเกี่ยวข้องแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆเรื่องสแกมมงสแกมเมอร์อะไรที่เขาพูดในสภาเนี่ย มีเอกสิทธิ์คุ้มครองเพราะมันมีที่มาที่ไปมีมูล แต่ นะครับรังสิมันต์โรมก็ถามผู้กองในสภาว่าเขาไม่ได้บอกว่าผู้กองธรรมนัสนั้นเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เพียงแต่ก็ถามว่าไปพบปะกับพวกเหล่านี้ได้อย่างไรเมื่อท่านเป็นถึงรัฐมนตรี เขาอยากจะให้อธิบายแล้วก็ความเป็นมาของคุณเบนสมิธ ไปรู้จักเขาได้ยังไงไปทำอะไรกันเรือยอชต์ตั้งหกเจ็ดลำเนี่ยเป็นของใคร นะครับเออแล้วก็นายกทักษิณไปทำอะไร ทำไมไปรู้จักกับคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้มีข่าวในต่างประเทศว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือไม่อย่างไรอะไรต่างๆมันมีข่าวมีอะไรต่างเนี่ยแล้วไปพบปะกันได้เขาถาม นะครับซึ่งเขาทำได้นะครับและก็มีเอกสิทธิ์คุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่เป็น เอฟ ซี พี่เดทั้งหลายเนี่ย เอฟ ซี ลุงเดเนี่ย เข้า เอ ไอ เข้า Google เราจะได้รู้ อ๋อ ทำไมโรมเขากล้าก็เพราะอะไรเพราะเขาทำหน้าที่สส เขากินเงินเดือนกินภาษีประชาชนเขาก็ต้องไปทำให้มันคุ้มค่าประชาชนเลือกเขามาแล้วเขารับเดือนละแสนกว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่ เขาเป็นฝ่ายค้าน นะครับเขาต้องค้านจริงๆเอาจริงเอาจังอันไหนมีมีมูลมีอะไรต่างๆประเทศชาติได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์เพราะคอลเซ็นเตอร์แม่งหลอกลวงประชาชนนะครับข้อมูลตำรวจไซเบอร์ที่ผมทราบเนี่ยวันละร้อยล้านเนี่ย เงินของผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าเนี่ย โดนหลอกไปวันละร้อยล้าน นะครับปีละเป็นแสนแสนล้านเพราะนั้นไอ้เรื่องสแกมเมอร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นต้นเหตุให้เกิดสงครามไทยกับเขมรเลยนะครับ ทุกวันเนี่ยที่ฮุนเซนทะเลาะกับไทยแม่งมีเรื่องเดียวคือเรื่องสแกมเมอร์ เพราะอะไร เพราะทหารไทยไปปิดด่านทหารไทยกำลังจะล้อมรั้วเนี่ยมันก็ทำให้การทำมาหารับประทานของฮุนเซนเนี่ยลำบาก มันเป็นเรื่องสแกมเมอร์เรื่องเดียวเลยปกติไทยเขมรไม่เคยมีเรื่องอะไรแม่งทะเลาะกันเรื่องเดียวก็คือนะครับเรื่องสแกมเมอร์เพราะนั้นรังสิมันต์โรมเนี่ย เขากล้าถามคนอื่นไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่าผู้กองธรรมนัสแกบอกว่าใครที่วิจารณ์แกเสียหายใส่ร้ายแกเนี่ยแกใช้สิทธิ์ตามกฎหมายแก แจ้งความฟ้องร้องไปตั้งสองร้อยกว่าคดีคนก็กลัวต้องไปกินข้าวเย็นที่อ่าที่อะไรอ่ะพะเยา นะอ่าและช่วงหลังๆนี่แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาให้ไปกินข้าวเย็นที่ อะไรอ่ะ อ่านราธิวาส นะครับเอ่อนะครับแกให้ไปกินข้าวข้าวเย็นไกลคนก็ไม่กล้าแต่เราต้องชื่นชมที่ว่ารังสิมันต์โรมเนี่ย นะครับเขาเป็นคนกล้ารังสิมันต์โรมวิโรจน์สสไอเนี่ยคนพวกนี้ผมนับถือน้ำใจนะเขายอม นะครับทำหน้าที่แล้วก็ต้องต่อสู้กับอะไรต่างๆเรื่องการเมืองเรื่องเขาพร้อมจะสู้นะครับ พร้อมติดคุก ติดคุกเพื่อชาติ หมิ่นประมาทเพื่อชาติผมอยากจะใช้คำนี้นะครับว่านะอยากจะฝากไปถึงน้องโรมนะเขาเรียกหมิ่นเพื่อชาติ นะครับต้องใช้คำนี้เลยหมิ่นหมิ่นประมาทเพื่อชาติ นะครับนะไอ้ก็เหมือนกันก็โดนไปนะโดนอ่านะครับชื่ออะไรพี่สุชาติฟ้องไปหนึ่งคดี นะว่าไปหมิ่นพี่สุชาติเราต้องกล้าประเทศชาติมันต้องมีคนกล้าพร้อมติดคุกเพื่อชาติ พร้อมหมิ่นประมาทเพื่อชาติ นะครับเอาไปตัดคลิปเลยเลยนะหมิ่นประมาทเพื่อชาติ นะครับ เราต้องกล้าครับ นะครับเราเป็นสส เราไม่ใช่เป็นลูกจ้าง นะครับลูกจ้างของพรรคการเมืองบางพรรคนี่แหละรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนเดือนละแสนรับเงินเดือนจากทางพรรคอีกเดือนละสองแสนเท่าที่ผมทราบมานะเดือนละสามสี่แสนไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลูกจ้างในพรรค พรรคเขาสั่งอะไรก็ตามนั้นเราเข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับ นะครับมาใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์แต่รังสิมันต์โรมวิโรจน์สสไอพวกนี้เนี่ยเขาก็พร้อมติดคุกเพื่อชาติหมิ่นประมาทเพื่อชาติ มันจะได้เปิดโปง นะครับนะถ้ามันมีพยานหลักฐานมีข้อมูลมีที่มาที่ไปไม่มีความผิดหรอกครับรังสิมันต์โรมโดนกี่คดีแล้วศาลยกฟ้องหมด ไม่ว่าจะคดีสวทรงเอก็ยกคดีอะไรต่างๆพวกอะไรต่างๆฟ้องร้องยกหมดเพราะมันคือการทำหน้าที่ นะครับการสอบถามไปยังผู้กองธรรมนัสเนี่ยถามผมสามารถทำได้และก็ไม่มีใครกล่าวหาผู้กองเลยนะ นะครับไม่มีเลยนะครับ นะครับเหมือนกับอะไรคุณติ่งเวิร์กพอยต์นี่ก็โดนผู้กองฟ้องมั้งถ้าถ้าจะจำไม่ผิดนะผมดูในข่าวเขาบอกว่ารู้สึกว่าโดนฟ้องกันหมิ่นประมาทไปวิจารณ์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรการย้ายพรรคเรื่องอะไรนะครับก็โดนฟ้องนะก็ไม่เป็นไรก็สู้กันไปถ้ามันมีมูลความจริงสื่อมวลชนก็สามารถนำเสนอได้ นะครับถ้าเป็นสื่อมวลชนเนี่ยให้ไปดูฎีกาที่หนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งทับห้าเจ็ด นะศาลฎีกาบอกว่าสื่อสื่อมวลชนเนี่ยนะครับนำเสนอข่าวได้ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนนะ นะแล้วก็เป็นนะและเป็นการนำเสนอข่าวโดยสุจริตไม่มีความผิดครับ อ้างมาตราสามสองเก้าวงเล็บสามฎีกาที่หนึ่งสองสี่หนึ่งหนึ่งทับห้าเจ็ด ไปเปิดอ่าไปเปิดหาดูเอา พี่เดเนี่ยอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนทุกคนแต่ถึงอย่างไรต้องให้ความเป็นธรรมกับอ่าคุณเบนสมิธ ให้ความเป็นธรรมกับผู้กองธรรมนัสว่าเขามีสิทธิ์ในการจะฟ้อง แต่คุณโรมรังสิมันก็มีสิทธิ์ในการจะถาม เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนและก็การตรวจสอบกับการใส่ร้ายนั้นมันเส้นบางๆนะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้กองธรรมนัสให้ความเป็นอ่าเป็นธรรมกับใครนี่เบนสมิธ นะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณโรม ทุกคนต่างทำหน้าที่ฮะ การตรวจสอบกับการใส่ร้ายเส้นบางๆ นะครับนะนะครับเข้าใจนะ อืมนะครับ แล้วก็คำพิพากษาฎีกาที่หนึ่งสี่หนึ่งทับหกเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด นะครับ ถ้า นะการนำเสนอข่าวเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มีเจตนากลั่นแกล้ง นะครับมีที่มาที่ไปนะครับ นะไม่ไม่ใช่ว่าใช้สื่อเป็นการทำลาย ชื่อเสียงบุคคลอื่นอันนี้ไม่ได้ถ้าเป็นการใช้สื่อทำลายชื่อเสียงบุคคลอื่นเนี่ยไม่ได้ฎีกาที่หนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าทับห้าเจ็ดไม่มีมูลความจริงเลยเป็นการกลั่นแกล้งใส่ร้ายเขาอันนี้ก็มีความผิดนะครับเนี่ยคำพิพากษาฎีกานะเข้าใจนะ นะแต่อ่านะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่ถ้าถ้ามีมูล ไม่ต้องกลัวครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะครับไม่ต้องกลัวเลยครับ นะครับสามารถนำสืบได้มาตราสามสามศูนย์ของกฎหมายอาญานำสืบเลยเช่น นะอ่ายกตัวอย่าง คำพิพากษาฎีกาที่สองแปดสามทับสองสี่เจ็ดเก้ากล่าวหาเกี่ยวกับสสทุจริตการเลือกตั้ง นะการปฏิบัติหน้าที่ นะกล่าวหากำนันประพฤติทุจริตได้นะครับฎีกาที่เก้าสามห้าทับสองสี่เจ็ดแปดกล่าวหาตำรวจรีดไถรับสินบนพิสูจน์ได้ฎีกาที่หนึ่งสามหกสองทับหนึ่งสี่ อ่าพฤติกรรมชั่วร้ายของ อ่าสจ นะครับพฤติกรรมอ่าชั่วร้ายขณะเป็นตำรวจพิสูจน์ได้ฎีกาที่เจ็ดสี่สามห้าทับสี่หนึ่ง พฤติกรรมนักการเมืองเจ้าที่ของรัฐเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ นะครับไม่ถือเป็นเรื่องส่วนตัวพิสูจน์แล้วประชาชนได้ประโยชน์นะครับยกเว้นโทษฎีกาที่เจ็ดสี่สามห้าทับสองห้าสี่หนึ่งพฤติกรรมของนักการเมืองสมมุติว่าเฮ้ยดูแล้วไปพบปะกับ นะเจ้าพ่อสแกมเมอร์สมมตินะนี่เป็นเรื่องสมมตินะเป็นเรื่องสมมติถ้าเราบอกว่าเป็นเรื่องจริงเขาก็มาฟ้องเรา นะครับนะนะครับไม่ไม่ไม่ต้องมาล่อล่อซื้อพี่เดนะนะผมเนี่ยเป็นคนไม่ใช่ควายบางคนก็บอกโอ้ยพี่เดยืนยันไปเลยแน่จริงยืนยันเลย นะท่านก็ยืนยันไปสิครับท่านจะได้เป็นจำเลยผมไม่ได้โง่ ผมเรียนจบกฎหมายมาจบเนติบัณฑิตเพราะนั้นผมต้องให้ความรู้พี่น้องประชาชนเรา พูดแต่เพียงว่าสมมุติ สมมุติคือไม่ได้ยืนยันไม่ได้ยืนยันก็จบแล้วนะไม่มีความผิดนะ นะสมมุติว่านักการเมืองรัฐมนตรีไปพบไปพบปะกับเจ้าพ่อสแกมเมอร์มีภาพถ่ายมีอะไรจริงเราก็เลย มีความสงสัยว่าเฮ้ยการ การเป็นรัฐมนตรีควรสมควรรู้จักกับเจ้าพ่อสแกมเมอร์หรือไม่ควรไปนั่งกินข้าวไปกินกาแฟไปทำบุญด้วยกันควรไหมอะไรเงี้ย อันเนี้ยไม่ถือเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะท่านเป็นนักการเมืองท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์เป็นประโยชน์แก่ประชาชน